สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพา มา วิเคราะห์หรือตรวจเช็ค แนวทางเล็กๆน้อยๆสำหรับ เพื่อนช่างนะครับ ที่อยากจะหัดซ่อม บอร์ด <coughs> ตัว LG หรือซ่อมมาแล้วแต่ว่า แนวทางนะครับ แนวทาง ก่อนที่เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์บางตัวนะครับ ก็ต้องมีแนวทางก่อน เช็ควิธีเช็คยังไง คือตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ย อาการมาไฟไม่เข้าก็คือช่างกบเปลี่ยน หม้อแปลงทำหม้อแปลงให้แล้ว พอไฟเข้าเสร็จ ก็มาเช็คไฟจุดต่างๆ <coughs> แล้วก็ถอด IPM ตัวนี้ IPM ช็อตด้วยนะ ทำไมถึงรู้ว่า IPM มันช็อตก็ ง่ายๆนะครับ เปิด เสียบปลั๊กเครื่องนะครับ แค่เสียบปลั๊กเครื่องแล้วเปิดเครื่องนะครับ เบรกเกอร์ที่บ้าน ทิปแน่นอนนะครับ หรือช็อตแบบ วัด UVW นี่วัดแบบว่ามันจะรั่วนิดๆอาจจะไม่ถึงช็อตตัวนั้นก็คือ อาจจะไม่ช็อตแต่ว่าเปิดไม่ติด คือเปิดปุ๊บคือไม่ติดเลย เปิดยังไงก็ไม่ติดนะเคยเจอแต่ส่วนมากเจอเบรกเกอร์ทิปเลย นะครับถ้ามันช็อตอันนี้ช็อตเยอะมากดำปี๋เลยถอดออกไปแล้วจริงๆไม่ต้องถอดอย่างนี้นะครับ ถ้ามันดำแบบนี้เราแค่ตัดขาให้มันสั้นตรงนี้นะครับฝั่งนี้ตัดขาให้มันสั้น แล้วก็มาเช็คอีก วิธีหนึ่งในการเช็คที่ช่างกบจะ <coughs> มาพูดรายละเอียดให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไง หม้อแปลงนี่เราเปลี่ยนไม่มีปัญหามันชัวร์อยู่แล้วนะครับหรือว่า ถอดง่ายแต่ไอตัวเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนแล้วมันถอดยากนะครับ อย่างเงี้ยมันถอดยาก ขามันเยอะนะครับแล้วก็มันเล็กด้วย ก่อนจะถอดหรือก่อนจะเปลี่ยนเรามาเช็คแนวทางใช้แนวทาง เล็กๆน้อยๆเราวัดสัญญาณก่อน <coughs> สัญญาณมันจะมีสัญญาณ low กับสัญญาณ high low นี่จะอยู่ขา7ขา8ขา9มันต้องเท่ากัน สัญญาณต้องมาเท่ากันไฟก็ต้องมาเท่ากันช่างกบจะใช้มิเตอร์วัดดูก่อนนะ อันนี้เช็คไปแล้วนะครับ มันมีปัญหา R 2ตัวนี้ R ที่มัน <coughs> อนุกรมสัญญาณมาหา ขา7ขา7 8 9 13 14 15นะครับ มันจะมี3ชุด ช่างกบถอดออก2ตัวนะ คือมันไหม้ เรามาเช็ค ขา7ขา8ขา9แล้วก็13 14 15 7 8 9นี่เป็น L ก็คือ low input low ส่วน13 14 15นี่ก็คือ input high นะครับชุดนี้ เราต้องวัดชุดนี้นะครับให้สัญญาณเท่ากันหรือว่าให้ไฟเท่ากันนะครับเดี๋ยวช่างกบจะมาวัดดูช่างกบจะวัดตรงนี้เลย ตรง ฝั่ง R ก่อนที่จะเข้า R มันจะมี test point วัดอยู่ตรงนี้ มาดูกันว่า ระหว่างดีกับไม่ดี ดีกับเสียมันเป็นไงอันนี้ช่างกบเช็คแล้วนะมันเสียชุดหนึ่ง มันเสียฝั่ง low ฝั่ง low ชุดหนึ่ง ส่วนฝั่ง high ปกติแต่ว่ามันก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดีนะครับเราก็ต้อง ทิ้งอย่างเดียว เปิดปุ๊บ เทียบ ground ก็ตรง ไฟ300แล้วครับ ไฟลบ เอาฝั่งดีก่อนฝั่งดีจะได้กี่โวลต์อันนี้ฝั่งดีนะ เปิดปุ๊บเราต้องให้มันทำงานเลยนะ ถึงจะมีสัญญาณพันออกมา ฝั่งดีนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะขึ้น 4.2 นะครับ 4.2 โอเคอันนี้น่าจะเป็นฝั่งโล 4.2 ฝั่งไฮน่าจะเป็นตัวนี้ นี่ 4.9 นี่คือฝั่งไฮ 4.9 เอาใหม่นะครับ มาดูฝั่งที่ <coughs> ฝั่งโลมันจะได้ 4.9 เนาะ ไปฝั่งไฮโทษทีครับ ฝั่งไฮตรงนี้ จะได้ 4.9 2.6 แล้วก็ไป 4 นะ 4.9 นะครับ สูงสุดที่ 4.9 ปุ๊บ ฝั่งโล อันนี้ฝั่งโลนะครับ ฝั่ง L นี่ไม่ได้เดี๋ยวโทษทีอันนี้ฝั่งมันเสียนี่ตัวนี้ 4.9 แล้วก็ฝั่งโล ฝั่งโลจะได้ 4.2 ไม่ใช่ นี่ 4.2 ฝั่งไฮจะได้ 4.9 นี่ 4.2 อันนี้ฝั่งโลนะครับฝั่ง L นะครับ 4.2 ฝั่งโล <coughs> จะได้ 4.2 ไฟนะครับสูงสุด 4.2 มันจะพีคขึ้น 4.2 ฝั่งไฮจะได้ 4.9 นะครับต้องได้เท่ากัน นี่3ชุด ขา7ขา8ขา9ต้องได้ 4.2 อันนี้ฝั่งโล ขา13 14 15ต้องได้ 4.9 ช่วงมันพีค นะครับ 4.9 ฝั่งไฮนะครับก็ประมาณนี้แต่อันนี้มันเสียฝั่งโล นี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม ขาสุดท้าย ดูนะครับ ดูไฟ จุดนี้ เนี่ยมันได้แค่นี้ เสียชุดหนึ่ง เนี่ยมันได้แค่เนี้ย 0.4 นะสูงสุดเนี่ยเห็นไหม 0.2 0.1 ก็มี นะได้แค่นี้แหละ ดูขานี้ อันนี้ฝั่งไฮได้ 4.9 ปึ๊บ ฝั่งไฮ เป็นที่ฝั่งโล <coughs> อันนี้คือใช้ มิเตอร์วัดให้ดู จริงๆช่างกบจะใช้ scope จับส่วนมากมันจะแน่นอนกว่า จะง่าย
ไปเข้าคิวต้นคน90
ส่วนมากช่างกบใช้ scope วัดมัน จะเห็น รูปสัญญาณนะครับ บางที มิเตอร์มันก็ชัวร์อยู่แหละนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีมิเตอร์ ไปดู ว่าตัวที่มันดีมันจะลักษณะแบบไหนก็เป็นพันทั่วไปแหละครับ ตัวที่มันดีนะครับ ปุ๊บ ดูนะครับ นี่ตัวที่มันดีจะเป็นพันแบบนี้
จักวางสีแม่แม่บ่เอาซ้ำ
นะครับ
นึกว่าเจี๊ยบหมาหน่อยบ่พื้น
เดี๋ยวมาดูตัวที่มันมีปัญหานะครับ ดูสัญญาณ ปึ๊บ นะครับดูนะ ปัญหาชุดเดียวนะครับฝั่งโล เนี่ยมันได้แค่นี้ครับ สั้นนิดเดียวเองสัญญาณคือไม่ได้นะแบบเนี้ยนะครับ ใส่ไปก็ ไม่ทำงานหรือว่าทำงานแป๊บเดียวตัด อาจจะระเบิดด้วยบางทีนะครับ จริงๆมันก็ไม่ระเบิดหรอกแต่ว่ามันไม่ทำงานนะครับ ทำงานไม่ปกติเนี่ยประมาณนี้ครับ โอเค สำหรับแนวทาง นะครับในการตรวจเช็คก่อนที่จะใส่ IPM นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนช่างนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ ติดตามมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับหวัง ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ